สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่เอที่นิสสัน SK ชัวร์นะคะ พอดีว่าพี่เอต้องขออนุญาตพากเนาะอาจจะไม่ได้เสียงจริงตอนที่พี่เอไลฟ์เนื่องจากเหตุขัดข้องนิดนึง วันนี้นะคะรถเจ้า NISSAN KICKS คันนี้นะคะเป็นรุ่น V ราคา 849,900 บาทนะคะ เป็นของครอบครัวคุณก๊อฟนะคะ จะมารับรถแล้วพี่เอก็ขออนุญาตนำมารีวิวนะคะ เจ้า NISSAN KICKS รถไฟฟ้าคันนี้นะคะ เป็นรถมหัศจรรย์ที่ไม่จำเป็นจะต้องมีแท่นชาร์จนะคะ ใช้น้ำมันมาแค่จุดระเบิดหัวสตาร์ทและปั่นไฟเท่านั้นค่ะ ฉะนั้นคุณลูกค้า สบายใจ หายห่วงได้เลยว่าถ้าเราไปที่ต่างจังหวัดไกลๆนะคะ ไม่ต้องง้อแท่นชาร์จเลย ไม่ต้องกังวลว่า เอ๊ะ แบตหมดแล้วทำยังไงเนี่ยถ้าข้างหน้าจะมีที่ชาร์จให้ไหม เราขอแค่คำว่ามีน้ำมันนะคะ สามารถไปไกลเท่าที่เราจะไปได้ ใจรักไปไหนก็ได้ค่ะนะคะ คันนี้เป็นสีเทา ราคาจะเพิ่มค่าสีอยู่ที่ 5,000 บาทนะคะ คันนี้พี่เอ๋อยากบอกว่าใบอนุมัติได้เร็วมากเลย ไม่เกิน 2 ชั่วโมง ใบอนุมัติมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบล้อตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นขอบล้อที่ 17 นิ้ว ยาง Continental นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวกระจกข้างก็จะเป็น LED ส่องแสงสว่างชัดเจนกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้มีกล้องรอบคันค่ะ มีเซ็นเซอร์ถอย 4 จุดเรียบร้อยนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังเย็บด้ายสีขาว ส่วนฟิล์มก็จะเป็นพี่เอจะแถมของเจ้าเซรามิกไฮคูลรับประกันให้ถึง 7 ปีเต็มเลยนะคะ เดี๋ยววันส่งมอบแล้วพี่เอก็จะมีใบรับประกันให้ตามปกติเลยค่ะ ทุกๆอย่างที่พี่เอใส่ลงไปใบรับประกันมีนะคะ ที่ศูนย์นิสสัน SK ชัวร์บางบัวทองของเราเนี่ยนะคะ เป็นศูนย์ค่อนข้างที่จะครบวงจรนะคะ ในการเคลมอะไหล่เคลมสี เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนี่นะคะ ภายในที่พี่เอบอกเบาะหนังสีดำเย็บด้ายสีขาวๆเทาๆนะคะ ก็ขออนุญาตที่จะยังไม่ได้นำ พลาสติกออกเนื่องจากเป็นรถของลูกค้านะคะ ตัวนี้เลยค่ะ เจ้า NISSAN KICKS V หน้าจอทัชสกรีน 8 นิ้ว รองรับได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android Auto นะคะ มีทั้ง GPS นำทาง Cruise Control ก็มานะคะ ปุ่มบังคับ ตรงพวงมาลัยบังคับเครื่องเสียงรถยนต์นี่ค่ะ เกียร์ทันรูปร่างไม่ใช่เกียร์สิ ต้องเปลี่ยนว่าที่เปลี่ยนคันเร่งทันสมัยเลยนะคะ หน้าจอทัชสกรีน 8 นิ้วอย่างที่บอกค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัว Kicks V ตัวนี้มีโปรโมชั่น ถ้าใครเป็นลูกค้าเก่าเพียงโชว์สำเนารถเก่าของรถนิสสัน พี่เอ๋จะมีแพ็กเกจ Safe Safe ที่เป็นของโกแพ็กเกจแถมให้ไปอีกนะคะ ตัวนี้ค่ะ ใครสนใจรถ NISSAN KICKS นะคะ ตัวนี้รถมหัศจรรย์ ไม่ง้อแท่นชาร์จ ไม่ต้องเสียบไฟบ้าน ไม่ต้องแปลงไฟไปที่ไหนใกล้ไกลอุ่นใจไปได้เลยค่ะ และรถเจ้า NISSAN KICKS นะคะ เป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า 100% นะคะ เป็นอะไรที่ประหยัดมากๆ ถ้าเราขับกันในเมืองนะคะ รถแฮชแบ็ก5ประตูคันนี้ค่ะ เนี่ยแหละค่ะ นี่พี่เอก็พูดไปเรื่อยๆนะคะ ใครสนใจนะคะที่นิสสัน SK ชัวร์บางบัวทองนะคะ โปรโมชั่นเด็ดๆเลย เริ่มต้นการดาวที่ 19,999 บาทเท่านั้น หรือว่าจะใช้เงินดาว เพื่อที่จะ ดาวเยอะ ดาวน้อย ดาวมาก ดอกเบี้ยจะลดหลั่นกันไป ดอกเบี้ย 0% ก็มีนะคะ ลูกค้าที่อยู่ใกล้ไกลต่างจังหวัดติดต่อพี่เอได้เลยเมื่อกี้เห็นแวบๆๆๆเป็นสครับเพจกันรอยนะคะ พี่เอแถมของแท้ให้เลยทั้ง4ด้าน4ประตูเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ เจ้านิสสันคิกมาที่ด้าน5ประตูหลังแล้ว เดี๋ยวเปิดเข้าไปนะคะ พี่เอก็จะมีแถมอะไรบ้างเดี๋ยวเปิดด้านหลังลูกค้า request สัมภาระถาดท้าย ซึ่งเจ้านิสสันคิก V ตัวนี้ค่ะ เป็นรุ่นรองท็อป เราจะไม่มีที่บังสัมภาระถาดท้ายมาเหมือนรุ่น VL นะคะ ตัวนี้พี่เอก็แถมให้พร้อมสัมภาระด้านท้ายนะคะ ที่พี่เอปูให้เปิดขึ้นมา เดี๋ยวเปิดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะซึ่งด้านหลังด้านท้ายที่พี่เอกำลังจะบอกเนี่ยค่ะ ถ้ามันเป็นรุ่น VL มันจะมีไฟทับทิมยาว ซึ่งถ้าเป็นรุ่น E กับรุ่น V ตัวนี้ก็จะไม่มีนะคะอันนี้พี่เอเปิดขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ แผงกั้นสัมภาระด้านท้าย ซึ่งโดยปกตินะคะ จะไม่มีให้นะคะ จะมีแค่รุ่น VL แล้วเป็น VL All Tech เท่านั้น ตัวนี้พี่เอก็มีแถมให้ไปนะคะ ตัวนี้เลย อันดับต่อไปที่พี่เอถือกันค่ะ สัมภาระด้านถาดท้าย สัมภาระด้านท้าย และ ตัวนี้เป็นแผ่นใต้ท้องเครื่องค่ะ พี่เอมีแถมแผ่นใต้ท้องเครื่องไป อันนี้จะเป็นตัวของเก่า ก็เลยคืนให้กับลูกค้าพร้อมมากับปลอกปลายท่อสแตนเลสที่ลูกค้า request มานะคะ นี่ค่ะ ครบครัน เน้นย้ำนะคะ สิ่งที่พี่เอแต่งเติมไปนี่ของแถมนะคะ แถมทั้งนั้นเลย และเป็นของแถมแท้จากนิสสันมอเตอร์เท่านั้นค่ะ นี่ค่ะเจ้า Kicks VL ขอโทษค่ะ ขอประทานโทษเจ้า Kicks V นะคะ ในรุ่นรองท็อป 849,900 และเป็นสีเทาดำคันนี้ขออนุญาตบวกราคาค่าสีไปอีก 5,000 บาท ใครสนใจรถเจ้านิสสันคลิกขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า 100% ไม่ง้อแท่นชาร์จนะคะ โทรหาพี่เอได้เลยนะ 097-104-0803 หรือใครอยู่ใกล้โชว์รูมนะคะ นนทบุรีบางใหญ่นะ เลยเซ็นทรัลเวสเกตมานิดนึงฝั่งขาเข้า walk in กันเข้ามาได้เลยค่ะ มีเจ้าหน้าที่นะคะที่ปรึกษาหลายๆท่านรออยู่โดยฝีมือมืออาชีพทั้งนั้นของแถมจุใจค่ะ พร้อมทั้งกับศูนย์พี่เอครบวงจรได้เลยการบริการหลังการขาย ใครอยากจะเข้ามานะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ไม่จะว่าจะต้องเป็นเจ้านิสสันคลิกในรถนิสสันทุกๆรุ่น เพียงแต่โทรบอกล่วงหน้านะคะ ค่าอะไหล่ลดไปถึง 15-20% กันเลยทีเดียวที่ 02 9230555 นะคะ เข้ามาได้เลยค่ะ ยังไงนะคะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้าที่อยู่ตามต่างจังหวัดเหนืออีสานออกตกใต้พี่เอ๋นะคะ มีไฟแนนซ์ไปเชิญ หมายถึงว่าไป support บริการถึงหน้าบ้านเลย ส่วนเรื่องรถพี่เอ๋อยู่กรุงเทพก็ไม่ต้องห่วงค่ะ ถ้าไม่สะดวกที่จะเข้ามารับรถกันที่โชว์รูม พี่เอ๋นะคะ ส่งรถถึงที่ใครดูคลิปพี่เอ๋แล้วนะ ชอบใจเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้ามีรถสวยๆ รถดีๆ พี่เอ๋ก็จะมารีวิวบอกและก็จะมาบอกโปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ ให้คุณลูกค้าได้ลองพิจารณาดูนะคะว่าตัวเองชอบโปรโมชั่นแบบไหนชอบสไตล์การแต่งรถแบบไหนชอบสีไหนหรือติดปัญหาเรื่องไฟแนนซ์ไม่กล้าคุยกับใครไม่กล้าบอกใครบอกพี่เอค่ะ พี่เอช่วยได้เสมอนะคะ ติดบูโรแบ็คลิสไม่ต้องห่วงต่างชาติก็สามารถซื้อรถได้นะคะ เอกสารมีอะไรบ้าง มาทำงานในเมืองไทยกี่ปีซื้อรถได้ไหมอยากเป็นเจ้าของรถจะทำยังไงบ้างปรึกษาได้เลยค่ะ พี่เอนะคะนิสสัน SK ชัวร์ย้ำค่ะ เบอร์โทรโดยตรงของพี่เอนะคะ 097-104-0803 ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมสวัสดีค่ะ